นี่ขนาดห้อยคอนะแต่ในกรณีที่มึงไม่สะดวกที่จะห้อยคอมึงก็ตั้งนางกวัก ไว้หน้าร้านมึงก็วางนี้แหละวางไว้เนี่ยมาหน้าร้านมึงสมมติขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมึงก็ตั้งไว้ บนตู้กระจกก๋วยเตี๋ยวนี่แหละนะคะแล้วมึงก็อธิษฐานหันหน้าออกหน้าร้านนะอธิษฐานตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบหันนางกวักเข้าหาเราก่อนเสร็จแล้วหันนางกวักออกไป ท่องตามทุสานิมะทนังโคคาเอหิอาคัจเฉยะอาคัจฉาหิเอหิจิตตังปิยังมามะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยคาถานางกวักเลยโอมปู่เจ้าเขาเขียวท่องไปเรื่อยๆจนจบแล้วก็ขอพรเป็นภาษาไทยขออะไรก็ได้ว่าขอวันนี้ขายดิบขายดีขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าผู้ใหญ่รักหญิงมาชายมาคนเอาเงินมาให้กวักเงินกวักกำไรมานะแม่นะเสร็จแล้วก็ตั้งหันหน้าออกหน้าร้านวางบนตู้กระจกวางอะไรที่หันหน้าออกไปเห็นง่ายๆแต่องค์เล็กเนี่ยไม่ต้องแบบไปดันให้ท่านโอ้โหยกท่านอยู่สูงเดี๋ยวจะตกลงมาองค์เล็กจะตกลงมาง่ายใส่ในพานน่ะก็พอเรารู้อยู่แล้วว่าท่านอยู่ในนี้แล้วก็ตั้งใจว่าทำมาหากินสุจริตไม่คดไม่โกงใครซื่อสัตย์กับลูกค้า ขยันหมั่นเพียรไม่ขี้เกียจเดี๋ยวนางกวักก็กวักโอกาสมาให้มึงมาท่องไปทุสะนิมะทนังโกคาเอหิอาคัจเฉยะอาคัจฉาหิเอหิจิตังปิยังมามะแล้วก็ พวงมาลัยวางลงไปพวงมาลัยดอกไม้ที่เขาใช้ไหว้พระเนี่ยมึงก็ซื้อมาดอกจำปีดอกมะลิดอกกุหลาบดอกดาวเรืองได้หมดวางลงไปถวายทุกวันก็ได้หรือมึงจะถวายทุกวันพระก็ได้บางคนกลัวเปลืองถวายทุกวันบอกงบน้อยถวายทุกวันพระก็ได้แต่ถ้าเกิดงบเยอะขายดีทุกวันนางกวักกวักโอกาสมาบ่อยๆเยอะลูกค้าเยอะก็ถวายทุกวันไปเลยแต่น้ำเนี่ยก็ควรจะตั้งทุกวันน้ำเนี่ยน้ำใส่จอกน้ำนะใส่จอกน้ำเล็กๆมึงไม่ต้องเอาหูจอกใหญ่เป็นจอกวายแก้ววายใหญ่ทับหน้านางกวักใหญ่เกินไม่ได้เอาเล็กๆเล็กๆจอกเล็กๆพอวางหน้านางกวักนี่ก็พอละวางข้างหน้าเนี่ยแค่นั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่ามึงแบบอยากถวายน้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้มน้ำที่เป็นสีสีน้ำหวานโกโก้ไมโลโอวัลตินก็แล้วแต่มึงจะเอาชาเขียวปั่นก็ได้น้ำผึ้งมะนาวก็ได้ชานมไข่มุกก็ได้ของหวานนะผู้หญิงก็ชอบก็ตั้งถวายไปก็แค่นั้นแหละเสร็จแล้วพอ ขายของเสร็จก็ลาเอาไปทิ้งได้ก็อย่าไปกินก็ไปทิ้งเลยก็ถือว่าอุทโทษทีกระเด็นนางกวักแรงแล้วเนี่ยหรือว่ากูซุ่มซ่าม <laughs> ก็ไปทิ้งไม่ต้องเอาไปกินของไหว้นางกวักไม่ต้องเอาไปกินเอาไปทิ้งไปแจกเอาไปทิ้งหรือจะไปให้หมาให้แมวกินก็ได้ก็ทำทานกับสัตว์ไปแต่ถ้าคนมากินไม่ควรแล้วนะคะหรือเอาไปทิ้งเลยดีที่สุดเอาไปทิ้งเลยดีที่สุดนะคะก็แค่ขวดเดียวขวดละ10 บาทมันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรขนาดนั้นหรอกนะคะเราก็อย่าไปกินเราก็เอาไปทิ้งไปนะ ส่วนของกินที่เป็นผลหมากรากไม้อะไรไม่ต้องถวายถวายแค่ดอกไม้ น้ำดื่มน้ำเปล่าพอแล้วของกินไม่จำเป็นต้องถวายจะถวายของกินก็ต้องว่ามึงเป็นนางกวักขนาดนี้ ขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดใหญ่นะมึงค่อยถวายของกินซึ่งตอนนี้กูยังไม่ได้สร้างขนาดใหญ่กูสร้างแค่ขนาดองค์เล็ก ขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดนี้ก็ยังถือว่าเล็กอยู่ไม่จำเป็นต้องถวายของกินก็ยังเล็กอยู่อันนี้ง่ายๆนี่สำหรับคนที่แบบได้องค์เล็กไปจอง